โดยในวันนี้จะเป็นลำดับการพูดของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 และ 4/4 ตอนนี้ตัวแทนของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/3 น้องเปเล่คณพล ไกรสิริโภคจะมาพูดเรื่องสมองคุณมันพังพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้น้องเปเล่ค่ะ
ฮัลโหล หนึ่งสองสาม คุณมีสิ่งที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำหรือเปล่า ทุกวันนี้ผมเห็นคนมากมาย ที่เขาเอาแต่บ่นว่าเขาอยากได้โน่นอยากได้นี่ แต่ผมก็ไม่เห็นว่า เขาจะทำอะไรเพื่อให้ได้มันมา ผมเห็นคนที่อ้วน แล้วบ่นว่าเขาอยากหุ่นดี แต่เขาก็ยังทำตัวขี้เกียจ แล้วก็กินอาหารขยะ ผมเห็นคนที่บอกว่าอยากรวย แต่เขาก็ใช้ชีวิตไร้สาระไปวันๆ ผมเห็นคนที่บอกว่าอยากเรียนเก่ง แต่เขาก็ไม่ตั้งใจเรียน ถ้าคุณไม่ทำตอนนี้ คุณจะทำตอนไหน ในสมองคุณมันจะมีเสียงอยู่สองเสียงครับ เสียงแรกคือเสียงที่ มันจะเข้าข้างตัวคุณเอง มันจะบอกคุณว่า มันโอเคที่คุณจะทำตัวขี้เกียจ มันโอเค ที่คุณจะไร้สาระไปวันๆ กับอีกเสียงหนึ่ง มันจะบอกความจริงกับคุณ มันจะบอกว่า คุณไม่ได้ทุ่มเทมากพอ คุณไม่ได้ทำสิ่งที่คุณควรทำ คนส่วนใหญ่ปล่อยให้ตัวเองถูกควบคุมโดยอารมณ์และสิ่งเร้าครับ ทั้งๆที่ มันมีแค่สิ่งเดียวที่ คุณควบคุมมันได้ มันคือตัวคุณเอง คุณไปควบคุมสภาพอากาศไม่ได้ คุณไปควบคุมคนรอบข้างไม่ได้ คุณควบคุมสิ่งที่แย่ๆที่มันจะเข้ามาในชีวิตคุณไม่ได้ คุณจำเป็นต้องทำในสิ่งที่คุณไม่อยากทำ เพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณอยากหุ่นดี คุณก็ต้องไปออกกำลังกาย ถ้าคุณอยากเรียนเก่ง คุณก็ต้องตั้งใจเรียน ถ้าคุณอยากรวย คุณก็ต้องทำงานหนัก มันไม่สำคัญครับว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง คุณจะเหนื่อย คุณจะล้า แต่ว่าที่สำคัญคือคุณมีสิ่งที่คุณควรจะไปทำ ถ้าคุณปล่อยให้อารมณ์ควบคุมคุณ คุณก็จะหาข้ออ้างไปเรื่อยๆ คุณจะได้ไม่ต้องทำสิ่งที่คุณไม่อยากทำ แล้วถ้าคุณไม่ทำวันนี้ คุณจะทำวันไหน และสำหรับคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตนะครับ ผมอยากให้ตั้งใจฟัง บางครั้งปัญหามันก็ยากมากแล้ว มันเหมือนว่ามันยากจนมันไม่มีทางออกครับ แต่เชื่อผม มันมีทางออกเสมอ อุปสรรคปัญหา มันจะผลักให้คุณล้มลงครับ มันไม่สำคัญว่าคุณจะล้มไปกี่ครั้ง ที่สำคัญคือคุณต้องไม่ยอมแพ้ ทุกครั้งที่คุณผ่านมันมาได้ คุณจะแข็งแกร่งกว่าเดิม ไม่เคยมีคนที่ประสบความสำเร็จ โดยไม่เคยล้มเหลว ไม่มีฝนก็ไม่มีสายรุ้ง ขอบคุณครับ
ค่ะ จากที่ได้ฟัง TED Talk DSU ในหัวข้อสมองคุณมันพัง สามารถสรุปประเด็นได้ดังนี้ค่ะ น้องเปเล่เชื่อว่าเราอยากเป็นคนแบบไหนเนี่ย เราก็สามารถที่จะเป็นได้ แม้เราจะต้องพยายามในสิ่งที่เราไม่อยากทำแต่เราก็ต้องทำเพื่อตัวของเรานั่นเองค่ะ
Artlist.io.